รองผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ภาคใต้พร้อมกำชับให้เร่งรัดคดีความมั่นคงค่ะ หลังจากที่มีผู้ก่อเหตุโยนความผิดว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อร่วมประชุมและรับฟังสถานการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยกล่าวว่าผู้บัญชาการทหารบกเป็นห่วงสถานการณ์ภาคใต้ไม่ต่างจากสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน ทั้งนี้ต้องเร่งแก้ปัญหาต่างๆในทุกด้านสำหรับการลงพื้นที่ในวันนี้จะติดตามการแก้ปัญหาแบบบูรณาการ 7 ส่วนงานตามที่ได้วางแนวทางไว้เพื่อดำเนินการให้รัดกุมก้าวหน้ามากขึ้นรวมทั้งติดตามเร่งรัดคดีความมั่นคงต่างๆที่มีข้อสงสัยโดยเฉพาะเน้นงานด้านกิจการพลเรือนในการเพิ่มความเข้มข้นทำความเข้าใจต่อประชาชนเนื่องจากกลุ่มผู้ก่อเหตุโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงการดูแลพระสงฆ์ซึ่งต้องปรับเปลี่ยนการทำงานของทหารในบางพื้นที่เพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับช่วงเวลาที่พระสงฆ์ออกบิณฑบาตสำหรับเหตุการณ์ระเบิดที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อเย็นวานนี้ได้รับรายงานแล้วซึ่งฝ่ายตรงข้ามติดตามความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตลอดแม้ว่าจะกำชับให้ระมัดระวังก็ตาม